สวัสดีครับ ผมนาย ธราดล สุนทร ปวส สองทับสาม เลขที่ สี่ วันนี้จะมาอธิบายการแชร์ไฟล์นะครับ ในโปรแกรม E S File Explorer นะครับ เข้ามาดาวน์โหลดนะครับ พอแล้วเราดาวน์โหลดเสร็จก็เปิดได้เลยครับ พอเข้ามาในโปรแกรมแล้วก็จะมีให้โฟลเดอร์ไอโฟนของฉัน อัลบั้มระบบนะครับ ก็จะเป็นพวกรูปภาพนะครับ ไฟล์ iTunes ไฟล์ Cloud แล้วก็จะแยกประเภทได้นะครับ เป็นภาพวิดีโอ ไฟล์เสียง เอกสาร และอื่นๆนะครับ ส่วนตรงบวกตรงนี้สามารถเพิ่มโฟลเดอร์ใหม่ได้นะครับ หรือว่าจะสแกนเอกสารก็ได้ ส่วนในช่องบริการถ่ายโอนก็จะมี Wi-Fi โอนถ่าย แล้วก็ผู้ส่ง บัญชีที่เชื่อมได้ก็มี Google Drive นะครับ Dropbox OneDrive เป็นต้นนะครับ ขอจบการนำเสนอครับ